ทีวีพูลไลฟ์ช่วง Star News สนับสนุนโดย
ยาน้ำสมุนไพรว่านชักมดลูกเบอร์เจ็ดเจ็ดเจ็ดตราหมอเสง เครื่องปรับอากาศมีเดีย ครีมหน้าขาวครีมแต้มสิวด้วยครีมยันฮี ง่วนเชียงตราเรือ แบซ่าเฟรชดีโอแชมพูสำหรับเส้นผมและหนังศีรษะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการทีพูไลฟ์ค่ะ
การที่เราให้ความสำคัญกับกฎเกณฑ์มากจนเกินไปนะคะก็อาจจะทำให้เราลืมความเป็นจริงตามธรรมชาติที่เกิดขึ้นได้ค่ะ
ส่วนตอนนี้นะคะเราไปฟังกันค่ะว่าทำไมคนไทยถึงต้องรักกันนะคะรวมถึงอัปเดตข่าวในช่วง Star News ค่ะ
เราเป็นคนไทยเราอยู่ในประเทศไทยถ้าเราไม่รักกันแล้วใครจะรักเราล่ะคะรักกันไว้เถอะค่ะ
บอลวิทวัฒน์วิวาแล้วแฟนสาวแนนนี่สินสอดร่วม ยี่สิบ ล้าน ส่วนหญิงหลี่เซอร์ไพรส์มาแจมคอนเสิร์ตพี่เบิร์ดชมพู่นิวจิ๋วลุลาดาจัดเต็มฟากหม่ำยาย่าหญิงชัดใส่จ่าลุยโปรโมทต้มยำกุ้งภาคสองยาย่าหญิงฮอตเวอร์เล่นหนังญี่ปุ่นอีกเรื่อง
ก็ถ่ายมีนักแสดงชาวไต้หวันแล้วก็นักแสดงชาวไทยแล้วก็ญี่ปุ่นหญิงว่ามันก็เป็นโอกาสที่ดีสำหรับตัวเราอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ก็จะพยายามทำหน้าที่ตัวเองให้เต็มที่
ฟากหนุ่มคงกระพันชวนหอยเป้ขึ้นรถไฟบุกหัวหินทริปบางอ้อหกที่หนุ่มแง้มปีหน้าแต่งแซงหน้าพี่แท่ง
มีข่าวดีเมื่อไหร่จะบอกทีวีพูลก่อนเลยนะครับก็บอกกันตรงๆนะครับว่าก็คงไม่นานหรอกครับแต่ว่ายังไม่ทราบว่าเมื่อไหร่จริงๆ
ส่วนเป้ไม่หน่อยคนทักผมก็พังรักก็เฉาค่ะ
ก็เดี๋ยวแป๊บนึงมันก็เปลี่ยนแล้วถ้าเกิดไม่ชอบก็เดี๋ยวก็เปลี่ยนแล้วถ้ามีงานให้ตัดสั้นเดี๋ยวคงตัดสั้นแหละครับไม่ชอบเซตมากเลยฮะไม่ชอบเซตมากเลยฮะ มันก็เลยแบบมันก็เลยพังๆส่วนใหญ่ก็จะถ้าเกิดเป็นทรงนี้ก็จะรัด
บอยยิปโซซุ่มบินญี่ปุ่นถ่ายหนังด่วนส่วนเกรซหลุยจ๊ะอายนำทีมรวมพลคน sixth sense เกรซขึ้นแท่นลูกรักและคอนแน่น
ไม่ใช่ลูกรักหรอกผมว่ามันอยู่ที่คนคิดมากกว่าครับไม่รู้จะขอบคุณยังไงอ่ะแค่อยากจะทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดสมกับที่ช่องไว้ใจเราอะไรเงี้ย
ป้าจ๊ะแจงกิ๊กหลุยเจอนุ่นตามหึง
ไม่มีเรื่องเรื่องเกี่ยวกับพี่หลุยพี่นุ่นก็จะเป็นการแบบคุยกันปกติมากกว่าก็เจอกันค่ะไม่ได้เรียกว่าเกรงอ่ะอย่างที่จะบอกว่าพอมาเราก็เจอกันทักทายสวัสดีคุยพูดคุยกันตามปกติเพียงแต่ว่าไม่เคยคุยกันเรื่องข่าว
ส่วนบี้ เค พี เอ็น โต้ด่วนซื้อคอนโดกกรักโบวี่ค่ะ
คอนโดที่ผมอยู่ก็เป็นเช่าไว้ฮะแล้วเช่าไปก็ไม่ค่อยอยู่ประเทศไทยอะไรโบก็คิดว่าเอ๊ะเดี๋ยวบี้ซื้อดีกว่าอะไรเงี้ยจริงผมมีซื้อไว้อยู่แล้วแต่มันยังสร้างไม่เสร็จนะครับโบน่ารัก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 ช่วยผมดูครับ
ผ่อนอยู่ด้วยกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ตอนนี้ช่วงเวลาเจอยังยากเลยครับ
กันฤทธิ์ชวนแฟนคลับล่องเรือเคลียร์ข่าวแตกคอจิกกัดแค่โชว์ฮา
จะตีกันจังเลยอะค่ะ
ไม่ตีครับ
วันนี้เป็นวันดีๆครับวันดีๆเราพูดดีๆกันนะ
มันดีๆใช่
ใช่ครับ
ใช่แบบรักด้วยจริงๆ
รักด้วย
รักมากรักมาก
ครับ
รักกัน
ฟากเต่าต้นฮั่นแจม เค พี เอ็น ฮั่นโต้แวบกองมาเด้งรับอีเวนต์
ไปงานเสร็จแล้วก็ไปถ่ายต่ออะไรเงี้ย
คิวเราเนาะ
ใช่มันยังไม่ถึงคิวเราจัดสรรปันส่วนให้มันพอดีในเรื่องของเวลาครับผม
ส่วนซาร่าเล็กมิสน love scene หนักโทนี่แฟนไฟเขียว
เยอะแต่ว่ามันก็จะออกแนวน่ารักน่ารักกวนๆอะไรเงี้ย
คุณเอ็มว่าไงบ้างได้ติดตามไหม
เขาก็สนุกเขาบอกเขาสนุกอะ
ห่วงไหมเพราะมัน
ไม่ห่วงไม่ห่วง
หันดูฮารุกายเซ็งลูกปั๊มไม่ติด
ถ้าเกิดว่าเราเครียดอะไรเงี้ยมันก็จะไม่มาเนาะแต่ช่วงนี้เครียดแต่เรื่องงานก็เลยไม่ได้โฟกัสที่ว่าจะมีน้องหรือไม่มีอะไรเงี้ยแต่ก็ปล่อยเป็นธรรมชาติ
ปิดท้ายต่อเก้าคู่จิ้นเก้ายันไม่ได้ทวิตจีบบอมธนินค่ะ
ไม่มีอะไรเลยแต่ว่าหนูก็ส่วนตัวไม่ไม่เครียดนะแต่ว่างงตกใจว่าแบบอันนี้มันไม่รู้จักกันเลยอะไรเงี้ย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้อยู่กับหญิงกัญญาพัฒนันชยาการนะคะ และวันนี้นะคะหญิงจะพาท่านผู้ชมเนี่ยไปพบกับไลฟ์สไตล์วันหยุดของหญิง และจะเป็นยังไงนั้นต้องไปติดตามชมกันค่ะ
สวัสดีค่ะอุ๊ยเจอหญิงทั้งทีต้องมาอัปเดตผลงานกันหน่อยค่ะ
ได้เลยค่ะก็สำหรับตอนนี้นะคะ หญิงมีละครอยู่สองเรื่องค่ะ คือเรื่องพรมแดนหัวใจกับสะใภ้หัวแดง ล่าสุดนะคะก็จะมีภาพยนตร์เรื่องผีเข้าผีออก ภาพยนตร์เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องแรกในชีวิตหญิงค่ะ
ได้ข่าวว่าเป็นคนชอบสะสมของพรีเมียมตั้งแต่เด็กแล้วจริงหรือเปล่าคะ
จริงค่ะ เวลาเราเข้าไปซื้อของเนี่ยเสร็จปุ๊บพอเรามีสแตมป์เนี่ยเราก็จะแบบไล่สะสมเลย เอาสแตมป์เนี่ยไปแลกจะบอกว่าสแตมป์เนี่ยสามารถใช้แทนเงินสดได้ด้วย และที่สำคัญนะคะพี่ปิโป้ใช้ทำบุญได้ด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะท่านผู้ชมไลฟ์สไตล์วันหยุดของหญิงเนี่ยตรงกับใครบ้างหรือเปล่า เอาเป็นว่าอย่าลืมติดตามผลงานละคร แล้วก็ผลงานภาพยนตร์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ หญิงก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนบ๊ายบายค่ะ
สนับสนุนโดย เซเว่นอีเลฟเว่น
ถ่ายรูปกับประติมากรรมขนาดใหญ่ที่รีสอร์ทสุดหรู
กลางสวนดอกไม้ที่ใหญ่ที่สุดที่ The Boom by ที วี Pool เลยค่ะ
ช่วงหน้าห้ามพลาด เวียสนิทกิฟต์อรรี แค่พี่น้อง แจงเบลล่าเข้าใจ ติดตามได้ในช่วง Talk of the Town ค่ะ
ทีวีพูลไลฟ์
เพราะว่าความใกล้ชิดสนิทสนมกันเป็นเหตุให้ตกเป็นข่าวตลอดสำหรับความสัมพันธ์ฉันพี่น้องของหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์คณารสและสาวมั่นกิฟต์อรรีโสธิวันวงศ์
จริงแล้วตั้งแต่จบละครที่เล่นด้วยกันก็ยังติดต่อกันมีเวลาว่างมาทานข้าวกันก็จะมา
สนิทกันเหมือนเดิมจะคุย message กันมากกว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้เจอกัน
สนิทกันเหมือนเดิมครับคือเป็นพี่น้องพี่น้องกันจริงๆอ่ะ
ปัญหามันเกิดเพราะว่าฝ่ายชายมีสาวที่กำลังสานสัมพันธ์ข้ามช่องก็คือสาวเบลล่ารานีแคมเปญจนแววว่าความสนิทของพี่น้องชักจะเริ่มกระทบความสัมพันธ์ข้ามวิกซะแล้ว
ซีเรียสเรื่องคำที่เขามาเขียนถ่านไฟเก่ามาคุและเบลล่าทำไงแล้วมันเกี่ยวอะไรกับหนูหนูไม่เคยมีถ่านนะ
เวียกับกิฟนี่ก็เคยกิ๊กกันนะคะแต่ตอนนี้กิฟเขาก็ ไปควงฝรั่งแล้ว เอ่อเวียก็มีเบลล่าก็ไม่หึงกันหรอกค่ะเขาเข้าใจกันดี
น้องกิฟเนี่ยก็คงจะเป็นแค่เพื่อนร่วมงานคงจะไม่มีอะไรในกอไผ่แน่นอน
ผมว่าไม่น่ามีปัญหานะครับไม่มีอะไรในกอไผ่
ค่ะน้องเขาคงรู้แหละซึ่งทุกคนก็คงชินแล้วอะค่ะ
ถ้ารักพี่จริงต้องอดทนเพราะว่าพี่มีประเด็นตลอดแต่มันไม่มีมูลความจริงนะจ๊ะเบลล่าคนสวย
ใครอยากอัปเดตข่าวสารวงการบันเทิงนะคะกดมาเลยค่ะดอกจันสามห้าเจ็ดทีวีเฟ่ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณอัลมอนด์เคลือบช็อกโกแลตตายูไนเต็ดอัลมอนด์เครื่องครัวสมายคุ้มค่าคู่ครัวคุณสโนว์เกิลครีมซีรั่มปลาฉลามจากญี่ปุ่น
เครื่องทำน้ำอุ่นโจเว่นธุรกิจขายตรงนีโอไลฟ์และผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าลามาล่าครีมพิษพึ่งค่ะ
และก็ฝากทิ้งท้ายกันไว้เช่นเคยนะคะความสามัคคีถือว่าเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่สามารถผลักดันประเทศชาติของเราให้เจริญก้าวหน้าขึ้นได้ค่ะ
วันนี้นะคะกิ๊กกับน้องปุ๋ยลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทีวีพูลไลฟ์.